นักเรียนระดับชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง เด็กชายชโนไทย เชิดชูไทย เชิดชูชัย เด็กชายภัคภูมิสว่างศรี เด็กชายประภาวินจุปมัฏฐา เด็กชายวีระเดชนางชัย เด็กชายธัญธรภูลโคก เด็กชายนพกรดงพิกุล เด็กชายณัฐพัฒน์อ่อนเกตพล เด็กชายปัณวิทย์ทองหมุน เด็กชายเตชินแตงทอง เด็กหญิงภารวีภูลมาศ เด็กหญิงธมนวรรณศรีสุไล เด็กหญิงพนิดางามละไม เด็กหญิงนันทัชชาจวนชัยภูมิ เด็กหญิงพิมนภารัตนาพล เด็กหญิงพลอยชมพูจิตตวรากูล เด็กหญิงยานิสา เด็กหญิงณภัคขานรินทร์ เด็กหญิงณภัสสรคงอยู่ เด็กหญิงปัณวีภาพร เด็กหญิงปิมรดาใจเอื้อย เด็กหญิงอาริยายานะถนอม เด็กหญิงมัสยานามสม เด็กหญิงกัญญากรเกิดเอียน อนุบาลสองทับสองเด็กชายสงกรานต์จันใหม่ เด็กชายพัชรดนัยทัศนภาค เด็กชายพัชรดนัยบุญคุ้ม เด็กชายธนาทิพย์พยอม เด็กชายไรวินจินดาวงศ์ เด็กชายสิริมงคลจันทอง เด็กชายพีรพัฒน์หลาบหนองแสง เด็กชายชัชนนท์จิรสถิตถาวร เด็กชายสมโชคพรหมอุทา เด็กชายประกรณ์เกศศักดิ์ เด็กหญิงอภิสดามูลสาร เด็กหญิงณลินลักษณ์พิทยาบวรกุล เด็กหญิงกันณณัฐปางโม เด็กหญิงอุ้มรักเก่ากระโทก เด็กหญิงพลอยลดายอดศรีเมือง เด็กหญิงอิสรินไพรวงอาจ เด็กหญิงเป็นหนึ่งไมตรี เด็กหญิงพันวรสสมนา เด็กหญิงธนิสราศรีชนะ เด็กหญิงณัฐนารินทิพาศรี เด็กหญิงณัชชาแก่นแสง เด็กหญิงนันพัฒสรเดชดิต เด็กหญิงอริสราเข็มชู เด็กหญิงเอรียาปรีดาพันธ์
อนุบาลสองทับสามเด็กชายสัตภูมิฟูเฟื่อง เด็กชายกันนภัทรวงเงิน เด็กชายธนกิจมั่นหมาย เด็กชายอนุพงษ์เกษประดิษฐ์ เด็กชายปฏิญญาปัญญา เด็กชายพิสิทธิ์พลศรีชนะ เด็กชายภูมิพัฒน์อัครชินานันท์ เด็กชายวสันต์ยะสุรินทร์ เด็กชายธนกิจจันทร์สกุล เด็กชายสงกรานต์นาคเกษม เด็กชายณัฐพลทองเชื้อ
ได้อยู่
เด็กหญิงเจตรียาวิทโยภาส เด็กหญิงธัญรัตน์ราชวงศ์ เด็กหญิงบวรรัตน์สุขันธจันทร์ เด็กหญิงหิรัญญาปิติสงฆ์ เด็กหญิงณัฐนิชาปิ่นสุข เด็กหญิงณนาราธิภาสี เด็กหญิงปุญญาภาเพชรเกิด เด็กหญิงธัญพรพลกล้า เด็กหญิงปวรารัตน์รักษา เด็กหญิงเบญญพรครบสุวรรณ เด็กหญิงอารยาผู้ระหง เด็กหญิงจารุณัฐปทุมมาศ อนุบาลสองทับสี่เด็กชายภัทรธรวัยเนตร เด็กชายธนพัฒน์สุขจา เด็กชายศิวลีนนท์ดีทองหลาง เด็กชายเตชะทัศน์สัตย์ซื่อ เด็กชายสุภกิจชรันโน เด็กชายธนกิจอุทัยพันธ์ เด็กชายปัญญพลชุดสูงเนิน เด็กชายธนกิจชิดเชื้อวงศ์ เด็กชายพรมงคลทรัพย์อเนก เด็กชายวโรไทยละไม เด็กชายณัฐพลการสมบัติ เด็กชายทีทัศน์เคมี เด็กหญิงชยานิตลีศรีใส เด็กหญิงกิจจิตาวิบูลย์ เด็กหญิงน่านสารอุ่น เด็กหญิงไอรดานินศรี เด็กหญิงขวัญจิราดวงจำปา เด็กหญิงชยาดาลือชา เด็กหญิงกวิศราทองม่วง เด็กหญิงกวินธิดาศรีครุ เด็กหญิงเมฆปิยาปัญญามี เด็กหญิงยานิสาใจงาม เด็กหญิงณัฐนันท์พุทธบุตร เด็กหญิงอารยายาณถนอม
อนุบาลสองทับห้า เด็กชายณัฐวุฒิเที่ยงกุล เด็กชายณภัทร พอกพูนธรรม เด็กชายวุฒิพัฒน์ รสิเจริญวงศ์ เด็กชายปวรุษอบเชย เด็กชายอภินัทกรอินสว่าง เด็กชายอิทธิฤทธิ์สิงห์พันธ์ เด็กชายธนวัฒน์สอดศรี เด็กชายธีรพลมสิทธิ์ เด็กชายอิทธิเชษฐ์โอมทอง เด็กชายพระธานนท์พึ่งเพง เด็กชายภูมิพัฒน์รัตนาเกื้อ เด็กชายวีวัฒน์เคมี เด็กหญิงไลลาการสมบัติ เด็กหญิงอนันตยาวันประสบ เด็กหญิงจิรพัฒน์วิทโยภาส เด็กหญิงพันศินีจิตสุวรรณ เด็กหญิงปณิตาโกกิลารัตน์ เด็กหญิงชยานินดีศรีใส เด็กหญิงธนิดานาครัตน์ เด็กหญิงนิรินทิราตรีมงคล เด็กหญิงอริสาพึ่งม่วง เด็กหญิงวโรรสสนธิ เด็กหญิงกาญจนาภรณ์ชัยดา อนุบาลสองทับหกเด็กชายรัตนพงษ์หานชัยพา เด็กชายธีรเดชจันทนเสวี เด็กชายจักรพงษ์สายน้อย เด็กชายธนาพัฒน์แดงกังหา เด็กชายกิตติพงษ์พวงคนชม เด็กชายคมกริชพานทอง เด็กชายนิธิธนเจริญเมธา เด็กชายณภัทรปิ่นทอง เด็กชายปรเมศจันตรี เด็กหญิงนิชารีศรีสุขเจริญ เด็กหญิงเนตรอัปสรเอี่ยมสมร เด็กหญิงกันทิชาลอยแก้ว เด็กหญิงกัญญาวีเฮงกลาง เด็กหญิงกัญญาวีผู้ทอง เด็กหญิงชนิการ เด็กหญิงอัญชีราคำราชา เด็กหญิงพิชยธิดา ทันทรานุรักษ์ เด็กหญิงธัญพรโกมลวันธนะ เด็กหญิงนิภาวรรณเหลืองเจริญลาภ เด็กหญิงธิดารัตน์ทองหมู่ เด็กหญิงสุขใจ เด็กหญิงโชติกาสุวรรณศิลป์ และเด็กหญิงณนิชากาลศรี